หัว
สวัสดีค่ะสวนเกษตรวันนี้นะคะพี่ฝนกับประมวล <laughs> มาเก็บส้มโอกันนี่
ใครอยากได้มาเก็บเองนะคะ
เก็บ ประมวลบอกว่าใครอยากได้มาเก็บเองนะคะ เต็มต้นเลยนี่ นี่ โอ้เฮ้ยฝนจะตกแล้วนี่ ได้กี่ลูกกัน เฮ้ยไม่ใช่เสียงฝนนะ
เสียงฟ้าเสียงฟ้า
เสีย งฟ้า ต่ำๆนะคะนี่ดูประมวล ไหนเอาได้ไหมอีลูกนี่สุกยังนี่ลูกนี่นี่น่ะ
ลูกนี่น่าจะแก่แล้วนะ
ไหน ลูกนี่ไม่แก่นี่ประมาณนี่
ลองดู
ดูลูกนี่นี่ลองดิ ไหนลองดิแก่ไหม
มันก็น่าจะแก่อยู่
ลองดูนะนี่เนี่ยเราเก็บเองก็ได้นะคะนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ดูลูกนี้สวยนะมันของมัน
ลองดู
นี่
อืม
ไหนโชว์ที่ นะ นี่
โอเค
โอเคเนาะพอได้เนาะ นี่ ลูกนะคะนี่เราปลูกกันแบบธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติเลยนี่ หนึ่งต้นนะคะกินทั้งคุ้มเลยนะคะ <laughs> คุ้มบ้านเรานะคะคุ้มบ้านเราก็มีอยู่หลายหลังคาเรือน กินจึงคุ้มกันเลยเนี่ย
สักอะไรปีนี้มันลูกน้อยเนาะ
เรา
ปีที่ลูกใหญ่ใหญ่
ปลูก พืชทางการเกษตร เขาขาย พืชไหนที่เขาขาย เราก็มาปลูกนะป้ามวลเนาะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อเขากินปลูกต้นสองต้นเราก็ได้กินแล้ว เราไม่เน้นผลใหญ่เราเน้นผลยังไงก็ได้กินแล้วมันรสชาติมันได้เนาะ แล้วส้มโอของเราก็หวานด้วยนะคะนี่ น้ำใบของเราเอามาให้กินทุกปีนี่เก็บไปให้พี่ฝน ถึงเวลาแกก็ห่อไปให้พี่ฝนเวลาพี่ฝนกลับบ้านอู้ ลูกงามๆได้ไหม ยิงได้กี่ลูกวะเนี่ย ที่ ประมวลสอนได้กี่ลูกเลย ให้ประมวลคุณสวย ไหนไม้สวยเราที่ เคียวครับเคียวครับนี่ นี่นี่ ใช้เคียวครับสวย เกาะลงมาเลย เกาะเลยนี่ อะไรก็ได้ที่เราเอาลงมาได้ ดีมากเลย
กำลังเป็นลูกเล็กๆก็มีอีก
ยอดเลย